ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นปีแห่งการเริ่มต้น จะเป็นปีแห่งการพลิกฟื้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย โดยตั้งเป้าหมาย การสร้างรายได้จากต่างประเทศให้ได้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท และสร้างรายได้หมุนเวียนจากตลาดคนไทยให้ได้ไม่น้อยกว่า แปดแสนแปดหมื่น ล้านบาท ดังนั้นรวมแล้วจะสร้างรายได้รวมทั้งสิ้น สองจุดสามแปด ล้านล้านบาทครับ ที่จะทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งการส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยว ที่มีความหมาย ให้กับคนไทยและคนต่างชาติ ที่เดินทางมาเยี่ยมเยือนประเทศไทย เป็น Visit Thailand Year ที่รอคอย นำเสนอให้ประเทศไทยนั้น เป็นสถานที่แห่งการ Reunion หลังจากที่เราต้องห่างหาย จากกันไปมากกว่า สอง ปี การเดินทางที่มีความหมายหรือ Meaningful Travel คืออะไร ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเป็นมืออาชีพ ทุกท่าน เคยท่องเที่ยวหรอครับ เป็นผู้ที่เคยเดินทางในประเทศ ไม่ว่าจะเดินทางในประเทศต่างประเทศ เดินทางมาคนเดินทางทั้งชีวิตเลย ท่านคิดไหมครับว่า ในการเดินทางแต่ละครั้งที่ท่านเดินทางไปนั้นเนี่ย มันมีความหมายที่แตกต่างกันหรือไม่ แล้วการเดินทางมาประเทศไทยในแต่ละครั้งนั้น มันมีความหมายอะไรกับท่านบ้าง ตลอดระยะเวลาที่เราต้องห่างกัน ตลอดระยะเวลาที่เราจะต้องอยู่ไกลๆกันนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าพวกเราตระหนักดี ว่า ช่วงเวลาธรรมดา ที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกัน สถานที่ที่เคยไป มันกลายเป็นความทรงจำที่มีค่า วันนี้ ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคน ได้กลับมาสร้างประสบการณ์เดินทาง ที่เต็มไปด้วยความหมายกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อชดเชยเวลาที่มันหายไป สำหรับตลาดต่างประเทศ ททท.อยาก ให้ประเทศไทยเป็นที่ที่ทุกคน ได้กลับมาใช้เวลากับคนที่เรารัก ทั้งเพื่อนและครอบครัว ได้กลับมาอยู่กับธรรมชาติ ได้ใช้ชีวิตอย่างคนท้องถิ่น ได้กลับมาเที่ยวในที่ที่เราเคยประทับใจ อยากให้ประเทศไทย เป็นที่ที่ทำให้ได้กลับมาค้นพบตัวเอง เป็น New Chapter ผ่านแคมเปญ Amazing Thailand Amazing New Chapter Write Your New Chapters